แจ้งข่าวดีสำหรับคนไทยต่างประเทศนะครับ ตอนนี้การบินไทยกลับมาบินภายในประเทศนะครับ คือช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยการบินไทยลำตัวเนี้ย ไม่บินนะครับ บินเฉพาะต่างประเทศ ที่บินในภายในประเทศ ที่บินภายในประเทศก็คือให้แค่บริษัทโลกเท่านั้นคือไทยสมาย บินแทน ตอนนี้ไทยสมายเองเนี่ยยุบไปแล้วนะครับ ปีหกหกเนี่ยไทยสมายนี่ยุบไปแล้ว ยุบบริษัทไปแล้ว ตอนนี้เหลือการบินไทยอย่างเดียวนะ เนี่ยภาคอีสานก็จะมีอุดร ขอนแก่น แล้วก็อุบลราชธานี ส่วนภาคเหนือกับภาคใต้เนี่ยก็ปกตินะครับ บินเที่ยวบินของการบินไทยบินปกติ นั่นก็ดีใจด้วยนะ ตั๋วก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ บางรอบก็พันสามพันห้าเนี่ย สูสีกับ low cost ฝั่งดอนเมืองนะ สงกรานต์นี้ใครอยากใช้บริการก็จองได้นะครับ สัมผัสความ เป็นไทย เนี่ยตอนนี้กลับมาบินแล้ว